สวัสดีค่ะ เรามาต่อการย้อมสีผมให้เสร็จเลยนะคะ เราก็จะจากที่เราหลังจากที่เราฟอกแล้วนะคะ เราก็จะมาทำสีทุกคนคิดว่าจะทำสีอะไรคะ ตึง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 นี่ทำสีนี้เป็นสียีนนะคะ เอ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ ก็จริงๆอยากได้สีน้ำเงินแต่ที่ร้านเขาไม่มีสีน้ำเงินอยากได้สีน้ำเงินแบบน้ำเงิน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 อะแบบน้ำเงินน้ำเงินอะแต่ได้สีนี้มาก็เดี๋ยวจะลองมาทำย้อมกันดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปดูกัน จะติดสีหรือเปล่านี่นะคะ ก็มียาอันนี้นะคะ เอ เก้าศูนย์เจ็ด นะคะ สียีนนะคะ แล้วก็สองอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการผสม เขย่าก่อน เขย่ามา ไม่ต้องเขย่ามา เขาบอกว่าเทผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทำการทาสีผม อะไรวะเนี่ยแกะยากจังเลยจ้า แกะไม่ออกจ้า อีเล็บ เล็บก็ไม่มีจ้า แบ่งไงล่ะเนี่ย ใช้ฟันแป๊บ จบด้วยการใช้ฟันนะคะ คน
หมดเลยเหรอ
หมดไปเลยเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปิดฝา เฮ้ย มันจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าตามที่ฉันต้องการไหม
หมดเลยเหรอ
หมดเลยค่ะ ไปให้เต็มที่ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป
โหเนาะมันกินที่ร้านเลย
มันอาจจะเป็นคนติดใจทำสีผมเลยก็ได้ แบบว่าจากคนไม่เคยทำอ่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าติดใจเปลี่ยนสีทุกสัปดาห์
ทำไมทุกเดือนนี่สัปดาห์เลยมันจะเป็นสีฟ้าเหรอ
แล้วเราก็จะทำการคนนะคะ มันจะเป็นสีฟ้าเหรอวะ นี่มันเป็นสีใสอะ
สีมันลอกตา
เฮ้ย ฟ้าไหมลูก จะทำยังไงให้มันเป็นฟ้า เฮ้ย ทำไมมันไม่ฟ้าทุกคน เขาบอกว่า
ทาไปแต่มันก็ฟ้าแหละ
บอกว่าอะไรวะ เขาบอกว่าให้ผสมกัน ใช้แปรงทาทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ สีต้องการแล้วก็ล้างออก กรณีพื้นเดิมเข้มหากต้องการให้สีฟ้าเด่นชัด ควรทำการเปลี่ยนสีฟอกสีผมก่อนเปลี่ยนสีผม ฟอกแล้วเราฟอกแล้วเราฟอกแล้วเราฟอกแล้ว แต่ทำไมไม่เห็นฟ้าทุกคน
ไม่มันอาจจะคนอย่าง
อุ้ยแต่แก้วมันร้อนมากเลยอะแก้วมันเริ่มอุ่นๆหรือมือฉันอุ่น
ไม่นะหนูว่าปกติมากเลยเหมือนจับแก้วธรรมดา
อุ่น แก้วมันอุ่น
อุ่นเหรอ
อ่ะ
หนูว่ามืออีอะร้อนหนูจับมืออีอะมืออีโคตรร้อนเลย
เฮ้ย มันเริ่มฟ้าแล้วเปล่า ฟ้าจงมา
อืม ปิ้วปิ้วเขาบอกว่าคนจนกว่ามันจะฟ้าเหรอเขาบอก
เปล่า คิดเองทำเอง ไป เดี๋ยวเราลองมาลงกันที่ผมกันนะคะ นี่นะคะ แบบว่าคนไปเรื่อยๆนะคะ น้องมันก็เริ่มกลายเป็นสีม่วงแล้วนะคะ แต่เราต้องการเป็นสีฟ้า มันจะออกมาเป็นสีฟ้าหรือเปล่า เราก็ต้องทำการย้อมสีผมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะจ๊ะ
มันจะออกมาเป็นสีม่วงก็ได้นะ
เฮ้ย ถ้าม่วงก็ใช้ยานี่ก็ได้ไหม ยาม่วงก็ได้ไหม อือหือ แสบจมูกมากเลยจ้า
ทำไมอ่ะ
อืม แสบจริงอ่ะ ไอ้เมื่อกี้ยังไม่แสบเลยอ่ะ อันนี้แสบจริง อือหือ ดมดิ
ไม่อ่ะให้ดมได้ไงถือกล้องอยู่
เฮ้ยนี่แสบจริง เฮ้ย หนูต้องฟ้าให้แม่นะลูกนะ แม่พีผมขนาดนี้
สีม่วงไงเสื้อหนูไม่เสียดายอ่ะมันเกาะที่
แสบจมูกมากอะทุกคน แสบจริง
อืม
ปกตินะคะ จูนจะไม่เคยย้อมผม แต่จูนอะจะยืดผม อืมแสบจมูกแสบตามากเลยอะ
เพราะผมอีมันฟูมากเลย
ไม่เคยย้อมผมอะ แต่แบบกลิ่นไม่เคยแรงขนาดเนี้ย กลิ่นแบบแสบจมูกมากอะ
โอ้ยเสื้อเปื้อนอ่ะ
แว
จุดจุดนั้นอ่ะ
อุ้ย นี่ขนาดมีผ้ารองนะจ๊ะ เฮ้ย ทำไมผมมันกลับมาเป็นสีดำอ่ะ ตายแล้วตู่
จริงเหรอ
เฮ้ย ดูดิ จากเฉดทองเมื่อกี้
อ่ะมันจะกัดอยู่ก็ได้
ทุกคนมันจะรอดใช่ไหมวะ
ถ้าไม่ได้ก็ลงขำๆไป
เฮ้ย
ได้แหละ
อีหยังวะ
มันถึงขั้นนี้แล้ว
มันจะยีนให้ฉันเหรอวะ
เฮ้ยทำไมผมมันดูเข้มขึ้นแล้วอ่ะ
เออ กลับมาสีทองเหมือนเดิมอะ ไอ้สีเหมือนผมเดิมเลย อุ้ย
โอ้ยเสียดาย
ย้อยย้อยน้องย้อย น้องย้อย น้องย้อย
คำหนูเลยนะน่ะ โอ้เสียดายผ้าที่เปื้อนเนี่ย อย่าแกล้งแมวอย่ารู้
เปล่าฉันเป็นคนดีจ้ะ
จะรอดไหมวันเนี้ย จะรอดหรือจะจมดี
อืมแต่แสบจมูกมากเลยอะ
เอาไม่ใส่นะ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนไม่ไหว นี่นะคะก็แบบว่าเป็นผมที่เราย้อมเนาะ ก็เขาบอกว่าอ่านกล่องแล้วเขาบอกว่าสีเทายีน ก็คงเป็นสีประมาณนี้ปะถ้าไม่ได้เดี๋ยวรอสีหลุดแล้วเดี๋ยวเราไปชาใหม่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเป็นสี อะไรค่อยไปลุ้นเอา
สีเขียว
แต่นี่น้องก็แบบว่าลองเข้ามาดูดิ มันจะเป็นเหมือน เทาๆม่วงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าถ้าล้างออกมามันจะเป็นสีอะไรอะค่ะ จับตอนนี้เหมือนนุ่มๆเลยอะ ก็เดี๋ยวจะพยายาม ขยี้ขยี้ด้านในนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไปลุ้นกัน นี่นะคะแล้วก็หมักผมไว้เป็นหลายชั่วโมงเลยเดี๋ยวจะไปล้างออกแล้วเดี๋ยวก็จะไปถ่ายตอนเสร็จให้ทุกคนดูนะคะ จะเป็นสีอะไรอ่ะ เราอยากได้สีฟ้าน้ำเงินอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวค่อยทำใหม่ <laughs> นี่ทุกคนเราสระผมมาแล้วสีก็ที่ได้จะเป็นแบบไหน ลุ้นไหม นี่เป็นอย่างนี้เป็นแบบ สี ม่วงม่วงฟ้าฟ้านะคะก็แบบ ประมาณเนี้ย แต่ความที่พีก็อยู่อ่ะด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้อย่างนี้เราจะเดี๋ยวเราจะเอามาอีกด้านหนึ่งให้ดู มันไม่เท่ากันอะ <laughs> ทำผมครั้งแรกไม่เท่ากัน ก็ไม่เป็นไร ครั้งแรกเท่ๆอุ้ยเนี่ยดูดูปลายดูปลายยังเป็นแบบว่าที่เราฟอกนะแบบ มันไม่ได้เข้าหมด ก็ได้สีอย่างนี้แต่ก็โอเคสวยอยู่ เดี๋ยวถ้าติดใจนะคะก็ย้อมย้อมต่อแต่ถ้า แต่ถ้ายังไงถ้าผมมันเสียมาเราก็ตัดออกเลยเราตัดตรงนี้ออกก็จะกลายเป็นคนผมสั้นไปนะจ๊ะใครชอบทำผมนะคะก็ลองทำดูได้อันนี้ทำครั้งแรกก็ถือว่าผ่านสวยด้วยก็เท่ๆดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ June and Khaow ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย